เฮ็ดกินได้อยู่คือนั่งเฮิงลูกคือนั่งเฮิง
ได้บ่
ไผพิงนะ
ไอบิวได้กินได้บ่ลูก
อืม
อืมมึงดูแมงชีมา
โอ้มีแต่คนเก่งอ่ะนี่
มาลูกขอเราไปอวดป่น
ป้อนไฟไปดีแล้วสวัสดีวัดทุกคนทุกคนเนาะ
โอ้โน่ฮาน
ลิงมาแล้ว
ลิงที่แบบที่คือ
กิ้งก่ากิ้งกือมาแล้ว นอนด้วย อ่า โอ้ สบายดีกิ้งก่า อึงอ่างเนาะอึงอ่าง กิ้งก่า
จีบบ่ใช่ไล่อะไรมาเด้อ
สบายดีก่อนจ้า โคตรงาม
แก่แม่
สบายดีก่อน
สวัสดีแม่
ว่าจะดีว่าจะดีสบายดีป้าลุง
แม่สบายดีแม่
ปองเบียร์ไม่ใช่นะ
แกะอะไรอ่ะ
มันแกะแล้วก็ใส่เงินขึ้น
ไม่ปองเบียร์นะพี่ว่าปองเบียร์นะ
แกะยังไงอ่ะ
มันแกะแล้วก็เอาจีกออกแล้วก็
พูดว่าปองเบียร์
มันจะใช้มันกระติดแม่
เหรอ
แกะ เบ็ดยาว
โอ้ โอ้ยหาเงินแกะอันนี้ หาเงินมาแกะให้นะ
แค่อย่างนี้
นี่
ว้าวได้ของลีได้ของโปรดอุ้ยชูเดียน
อุ้ยไก่
เรียนของฉัน
อ้าว
ฮะ
บ่แบ่งกันกินบ่จ้ะ
มา
พูดว่าของ
บ่ให้กินน้ำบ่นะ
โอ้
โอ้ยเมื่อก่อน
ทุเรียนของฉันเพิ่นว่า
ว่าไปแต่บ่อยากมาแท้
อีหยังเฮยนั่นน่ะ
คืออะไรอ่ะ
ฝรั่งค่ะฝรั่ง
แฟนไฟอ๋อแฟนไฟ
แฟนไฟ
อันนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้เอา
แฟนไฟ
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนจ้ะ
ไปพี่จีกอยู่อยู่ในเพิ่นไปยังโลกมันจังเย็นอีหยังตู้น่ะ อีหยังน่ะ
ละโงก
ว้าว
เฮ็ดอีกแล้วจีกไปชีบ่เตี้ยนี่ไม่ชีบ่
เห็ดสะโงก
มันจีกมันก็บ่ได้แล้วลูก
อื
จีกได้
ม
จีก
มันก็ขาดเลยได้น่ะ
ทงเท่าได ทงเท่าได
ให้ทาย
แสนห้า
เอาเงิน
ไอ้เงินเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
สอง สองแสน
โอ้ยเห็ด
เงิน
จบยัง
แบบนี้
จบแล้ว
เอาเงิน
ชีบ่ชีบ่ชีบ่
อืม
อะไร
สองแสนทอนมาสามพันอ่ะ
แสนแปดสิบ
โอ้เสร็จแปะชี
ก็ได้ไง
เออว่าใหญ่ๆ
ห่านค่ะเด้เด้เจ้าคือดึงแบบนี้
เฮ้ยยุงครบลูกไปได้ไป
ไม่เข้าในดีกว่าเธอเอาตัวนี้แหละ
เอาเงิน
อันอื่นไม่ถือดอก
เงินถือนี่เงิน
เอาลูกหลาน
นะ
เฮ็ดสงกนี่
ให้ถึงโง่
เอานี่เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนี่ไป
สงกไปดูเงาไปลูกไปจิกอยู่อยู่ผู้ไปมันจังเย็นปะ จ้ากองอีช่างตะรุงตุงติง
คอยโอ้ยสั่งเครื่องมาหอดมันหายไปส่งบิน
บ่
แม่
มันนี่ไพ่สิจักเนาะมันเป็นเครื่องเพิ่น
ไป ย่างนี่นะลูก
ไปแล้ว
ของกินบ่นี่นะ มันคือยังไงคะ
เออช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ของกิน
หาดไปใช่ไปเข้าในไปมันจังเย็นปะ มันร้อนนี่ปะ ปะ เข้าไปฉีกอยู่ในพุ่น
จีกตัวนี้ออก
มันจังใจเย็นปะ
จีกตัวนี้ออก
เออเอ้ยโบแมนเขาให้จีกอันตัวดำนี่แต่ว่าแล้วก็โรย อ่ะไปจีกอย่างตัวขาว
แล้วถ้าจีกแล้วตรง ไป
เออ ถ้าฉีกพร้อมกันเป็นยัง ไปได้ไม่อ้วนห่อนได้ไม่อ้วนเข้าไปได้นี่
นี่ทะเบิ่งดูไหม
อ่ากะ เฮ็ดได้ได้บัดนี่
ก็เอา สีขาวใส่
เอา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  ไผพาเล่นอันนี้นะ บ่ ตัวนี้สีเขียวได้ตัวนี้นะ
ฮะ เบิ่ง
อืมไปไปแม่สิไปเบิ่งให้ไปแม่สิเบิ่งให้ไป
สีดำ
ไป ไป ให้มันเต็มก่อนตัว เออ ไปเข้าไปในปะ ไม่อ้วนฉีกให้ดอกแต่อยู่นี่บัวไว้ไม่อ้วนฮ้อน โอ๊ยไปนะ ห่วย เว้ายากนี่
นี่
ป้าพาเห็ดผมให้นี่ขี้ไล่แท้
นี่ฮะ งาม
เอ้ยสร้างเห็ดแท้นี่
งามบ่
เอองามงาม ปดนะแม่เกิบนะถือไปให้เนี่ย
บ่ทัน
ป้า เห็ดขักหรือบ่บ่ต้องมาใส่ ใส่เป็นลาย
ที่บางทุเรียน
กินหมักทุเรียนดีกว่า
เจ็ดสิบ
กินหมักทุเรียนดีกว่า
รออยู่เดียวสิหา กินลายได้ลูก
กินลายลายก็ไม่ได้หรอกมันเบิดช้ำนี่
พวกนี้กว่าเราจะได้เงินจะจ่อยชื่อเฮ็ดกินกันชีมกับข้าว
มีเท่าไร
อืม
อยากอะแม่ไม่อยากกินทุเรียน แม่จริงให้
เท่าไหร่อ่ะ
ไปอายคนก็ได้ซื้อให้
ให้ทายด้วยทาย
เท่าไหร่
ให้ทาย
ด้วย
สามแสน
สามเส้นห้า
สองแสนแปด
เอ๊ะถูกอีกแล้ว
ลดชาพันข่อย
อันนี้อ้วนอันหนึงอันเงินอันหนึงประตูแน่ลูก
มา มาให้ไม่อ้วนมาน้ำมือนะ
ของน้อยของเรา
เอาโว้ย
ให้มีอ้วนก่อนไม่แว่นี่ได้ตัวน้อยนี่ อืมนี่ไงปลาลูกมีกีฬาแบบมันห่อนในเลยค่ะกินกับข้าวไป เบะหันผ่านหันอะไรก็ไม่ได้ว่าดึงแขนข่อยสิได้
มันเปื่อยเนาะ มันเปื่อยเนาะ
นี่น้อยก็จักว่าคนเห็นว่าโอ้ตายนี่ล่ะแล้วคำแพงเด้อว่ะนี่น้อยก็อยากกินทุเรียนเนาะล่ะว่ะ
มาจัก อ่า
วาวไก่ชนเห็นกันประตูไปหน้าได้ประตูไปทำในตู้
ไปหับไปตู้มาหมดแล้วเลย
อัน อิหยัง
อ่า
วาวไก่ชนนี่บ่กล้ากินเลยล่ะบ่มันแพงเด้อว่ะอันนี้ก็
อ่า
บ่กล้ากินคือกันแต่เพิ่นเด็กไว้ว่ะ
อายคนติ
อายคนว่าย่านเพิ่นลงขี้ตมอยู่ในตลาดข่อยอาย
อยากกินยังถูกกินมักทุเรียนดิ
เอาลูกกินจะดีกว่า
เราจะมาให้ให้หยังอยากกินทุเรียนบ่ตายแล้วข่อย
ไรถ้าไปแล้วไม่อ้วน
เงินจับเจื้อเลยลูก
ถ้าไปแล้วไม่อ้วนก็จะได้หายชื่อนะเจ้า
หาเงินไม่อ้วนนะแม่
ให้ ให้บัตรตายกับชีอยู่ได้หันเลยดิ
ไว้ก็สิปล่อยให้กระจอดอยู่หั่นแหละ
มีเงินชื่อได้ไหม
นี่นี่จะจู้นี่
บัดนัวบัดตัว
จะจู้อยู่นี่
บัดตัวไม่อ้วนก็มีอยู่หาจิปัน หาจิปันกะ
บ่แพ้อันบ่ได้คู่หนึ่งติสิขอชื่อน้ำเขาคู่หนึ่งเขาสิขายให้อยู่บ่เนาะ
เออ แว่น แว่นหาจิปันกะ
จู้เปียกมาเลย
ยังยืมเขาซ้ำนะ
วานนี่ขิงมาเลย
อ่ะ พิงกี้มาเลย
ดีมาก เอา ให้จับ
เอา
จับเองเลย
เอามาให้นี่
จับเองเลย
จับเอาเองได้ไปจ่อได้
ได้
จับเองเลย
เอาปัจจุบันเขาเลือกค่ะเนาะ
โอ้ตัวใดก็ได้บ่ได้เลือก
จับเองเลยค่ะอู้เด็กเนาะ
อืม
มันเละบ่ค่ะ มันหวานเนาะหวานเกิน
ครับ
อืม
โยน <laughs> ถ้าโยนไม่ได้กินเลย
อืม
เอาไปพอจ้าบัดนี้เอา พอจะมามือแรงใส่ถุงไว้
แม่แม่จะดู
ไว้พอตู้เจ้า
พอได้หลบกินมันพอแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินอิ่มบ่อิ่มดอกนี่นะ
เฮ้ยมัน มันชุกโพดมันเละๆเนาะ
แม่แต่ว่าความหวานมันอะโอเค
อืม
บ่แม่นมันมันมันจนออกขมอ่ะ
อืม
มันชุบแห้งไงนะ
เออทุเรียนชุกลายเป็นยังคือขมบ่
มันหวาน
เนาะ
เห็นว่าเห็นว่าบ่ให้หวานหลายหวานหลายจนเป็นขม
หวาน หวานเป็นลมขมเป็นยา
จ้ะสบายดีเด้อ
อันนี้เราก็กินเถอะมันขมแล้ว กินอยู่บ่ลูก อ้าวพิงกี้บ่ลงบ่
มือได้บ่
อืม
ยังเหวี่ยงลงจ้ะ
อ้าวเขาข่อยบ่ได้แบบว่า
แปลว่า แปลว่ามันบ่ลง
ยันบ่ลง
อืม ขมบ่ ตัวนี้ขม
เคยกูไปคนมาได้นอน
กินมั้งไหม <laughs> กินมั้งไหม
คมอยู่นะข่อยกะ
อื
หิวมาให้แม่อ้วนนะ
ม
โอเคคนจริงค่ะ เอาในตู้อีกในตู้ในตู้มีอยู่ ในตู้เย็นนี่ได้ลูก ในตู้เย็นมีเห็ด
ตาใช่ไหม
ไป เราจะไปแกงเห็ดกันกับลูกสาวอ่ะเด็ดเอาไปตู้ลูกยิ้วยิ้ว เล่น
ได้กินไหมทีละ
กินไหมกินไหม
เฮ็ดกะเอ๊ะอยู่กับป้าพิง
แม่ก็ได้
เออมาก่อน เฮ็ดกับมันแพง
เรา
มันถือก่อนเลยซื้อให้ไม่ตู้กินเด้อแหกมันก่อน
อืม อาบิวปีนยังลูกนะน้ำมันความใช่ดิ
ไม่อยากขึ้นอ่ะ
อย่าขึ้นบ่ขึ้นลูกอ่ะมันมันฮอดมึงเห็นมุดนี่มุดมุดไปเอาน้ำมันง่อยมาเอากระถางมาง่อย
เห็นยังไงนะ
ป้า ตกนะลูกมันฮอดนะ
บิวเจ้าขึ้นไปยังลูกนี่
นี่มุดนี่ นี่
เจ้าขึ้นไปยังอันนั้นน่ะ
มาไม่พูด
ฮะ ชื่อมันเจ้าขึ้นไปยังนี่นะ
มันฮอดนะลูกมันแหมลงมาลงมาจนมันแหมให้กินนี่นี่
ฮะ
อยากจะได้ยังใจได้ยัง
จะเป็นใคร
เป็นไฟอยู่ไม่ใช่ทอดมันเป็นน้ำเป็นน้ำแข็งครับผมมาก่อน น้ำแตกสิตาเหยียบพวกน่ะมอนี่
เจ้าอย่าลื่นไหล
มันคือยังดิ
มันคือหนัง
ไอ้มันเลย
โอ้ยไม่จอย
ฮะ
ไม่
เปิดพัดลมอยู่ป่ะเธออ่อนเลย
ไอ้บอกว่าคุณนาย
ล่างใช่นะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
นั่น
ทอด
แต่
ผูกเบิ่งขึ้น
แต่ แต่พอจะอยู่นี่แม่ไม่ได้เสียเงินหรอก
พอเจ้าบ่อยู่ดิ
ผัวไปอยู่ พ่อไม่อยู่ไปตลาดเอง เอาไก่กับหมูมาแช่ตู้เย็นตู้นี้ไปดูไป อีหลาจ้าว่าตู้เย็นตู้นั่นเด้อแล้วก็น้ำจิ้มมันที่จับจับมันเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดละโงกอันนี้
น้ำจิ้มมันเป็นไฟมานั่นเด้อ
บ้านบ้านเฮายังบ่เห็น
ลุงหามันเด้อ
แม่ยัง
บ้านมันยังบ้านมันบ่เห็น
บ่เห็น
บ้านเขาแล้วนี่
เอ้า
แม่จะไป
เฮายังบ่เห็นเขามาขายให้อยู่บ้าน
มึงมีดอกบ้านเขาน่ะ
อ่า
เรียดปวก
อ่า
แม่
อืม
แม่จะแม่ไปใส่เองสิ
มัน เอาไปเอาชิ้นหมูแล้วก็ชิ้นไก่ที่แม่ซื้อมาแล้วก็เอาน้ำจิ้มเป็นไฟมัน
โลหนึ่งกะตกอยู่ประมาณจักร้อยเฮ้ย
แม่จะไปเอาเองที่อยากไป
สามร้อยปลายไม่ได้ป่ะ
มันเท่าไหร่
ไปไปเอาไป
สองแสนแปดบ่
ไปเอาไว้
อืม
สองแสนแปด
ไปเอาไป
อ้าวร้อยหนึ่งอัน
แต่
แม่
น่ะ
กี้นี่ร้อยหนึ่ง
ไปเอาไป
เสสอง
นี่
แม่ไปเอาไป
แสน
แต่กี้ร้อยหนึ่งสี่แสนหนึ่งอัน
โอ้ ย โอ้ยยอมก็ต้องหาดีๆ
แสนหนึ่งนี่สองร้อยแต่กี้เนาะใบเนาะ
เอาอยากเลย
อืม
เดี๋ยวนี้
แม่
ตก
เอาร้อยหนึ่งหกสิบ
สาม แต่ก็ยังถูกเว้ย
เจ็ดสิบ
ก็ยังถูก
โอ้ยหล่มนะลูกแม่บอกทอดให้กินได้นี่
ถูกกว่าอยู่ฝั่งไทยอยู่ ฝั่งไทยทำนี่เป็นซื้อ
จานละร้อย แมงแข้งมีอย่างก็ตามจานละร้อยว่า
อืม ถูก
เจ้าไปไปตอนนั้น
ถูกกว่าฝั่งไทยอยู่ใด ถ้าสิไลนี่
โอ้ฝั่งไทยเพิ่นก็ส่งจากลาวไปเลย
อืม
แล้วก็แล้วหมูแดงหมูดาก็มัน มันสิถูกมันสิโค้ง เจ้าบ่ย่านบ่
อย่าลื่นลายลูก
นะคอยหนึ่งอยู่ได้ว่าหนึ่งกับเจียวเป็นแมงดาเจียวแมงดา
เนี่ย หนึ่งอ่ะ
นี่
แม่
อืม
มาเอา
หนึ่งบวกหนึ่งบวก
ตรงนี้ตัว
จะหนึ่งตอนใด
หนึ่งเอาเงินหนึ่งเฮ็ดคอยหนึ่งเงินบวกใจ
อืม
หมดนิ้ว
จะหนึ่ง
ลงลูกลง
จะหนึ่งมานี่
เอาเอาไปลองเลยได้หนึ่งห้อย
อืม
จับก็
เออลงแล้วก็สั่งจักแล้ว
ก้นก้นก้นกระถางชิลุ
ถ้านัง เขาอยาก
ไม่อยากยัง
เขาอยากกระโดดใช้กระถางเขาอย่างโต๊ะ
อืม
เขาจะนั่งใช้
เออ โอ
เออ้
แบ่งเด้อป้าลุงเอ้ย
แม่จับมองเลย แม่ปิดมือ
เฮาเฮายันตกเฮาเฮาบ่กระโดดแต่เฮาสินั่งใส่
อืม
ลูกสาว
มันหยิบเงินกันด้วย
ทอดแฟรนช์ฟรายเห็นว่า
เพียงขวด
ให้แม่อ้วนทอดเพิ่นว่าไหวว่ะเพื่อสิได้กินมันก็ยากเติบได้เฮ็ด
ไม่ได้พี่น่ะ ฮะ แม่นบ่ เฮ็ดอย่างเดียวจะกินบ่
อยากกินคือหิวข้าวบ่
บ่บ่อยากได้กินกระปุ่น จับเครื่องก็แต่หาเงินไปหน้า
เนี่ยที่ดีไป
ดีไปถามเธอว่ากินข้าวพ่อเธอก็บ่กินข้าวกินกระปุ่น
จังกินมาแต่เพื่อนเพิ่นละ กิน ไปกินยำหมกม่วงเพิ่นละ ไปกินสดอยู่ได้จ้า
มะเขือเริ่มเป็นหมากได้แล้ว
เอ้ามันเป็นดอกเลยเปิดออกหำมัน
เราใส่เมย์ใช้มาเอาเพิ่นเมื่อไร
เมื่อไร อืม
ปลาอะไรเมื่อไรมันดื้อเดี๋ยวดื้อเอารถถีบพิงชุกตำรถตำนั่นมันจะเบื่ออยู่
เรารักษารถ
ไหนเมื่อไร
เรารักษารถแล้วเนี่ย
อืม
อะไรเมื่อไร กำลังอ่อนแล้วเนาะเนียนกินเนาะ
อืม
จะเก็บมาเลย
ขึ้นมาแล้วคือ
เดี๋ยวจะ ตอนนี้ข่อยสิเอา มันลายกะ ให้มันมาเอาเรือนข่อย เอาคานขึ้นมาพี่บ่ ข่อยเอามาเรือนข่อยให้เขามาเอา ข่อยขี้คร้านแล้วก็ย้า แพงกับแพง กินยากกับกินยาก เนาะ เฮ็ดเนาะ
อืม
ล้างยากเนาะ ล้างเพื่อเป็นสิออกกินเพิ่นก็ได้
ดูอันถิ่มพอดีได้หลอกนะ
โอ้ยเฮ็ดในสะเฮ้ย ไปถิ่มบ่สะเฮ้ย เอาไปถิ่มบ่ซะนี่
เนี่ยนี่ค่ะ
อืม อืมนั่นเลย
อืม
อืม
เอ้ยยัง ทำอะไร ยัง
ได้ยัง
มันเห็ดเปื้อนได้มันในอาบน้ำด้วยเฮ้ยหัวหัวดี
ลูก
ดีแล้วที่เดียวบอก
ลูกสาวเธอ หูหูได้ใส่ลูกสาวเธอน่ะ เอ็ดเว่าอยากอาบน้ำแบบไหนติ แม่หูที่ใส่เพิ่น ค่ะ ป้าลุงจ๋า เพื่อนตำหมักพริกไว้ให้ไป พริกแกง มาแล้วมาแล้วกด
มาแล้วมาแล้วสบายดีเห็นยังไงนี่
เห็ดนางผ้าตัวนะ
เห็นนางฟ้า อะไรเห็นนางงู
เห็ดละโงก
อืม
กับเห็ดผึกผสมกัน
ไปซื้อเฮ็ดบาย
บ่
ป่าตุ้ยอยากกับทำไม
อยากเห็ดไป
โลละห้าสิบ
อืมเห็ดไป
เฮ็ดบายแต่ว่ามันดอกงามและดอกจูมนะ
บ่
ซื้อสองโล สองโล
จะมาก้อยกินบ่
จักคนเช็ดยังไม่ตู้ก็ว่าอยาก เราคิดว่า
ต้มใส่ใบกระโดนเด้อ
เราคิดว่าเฮ็ดนี่มันแพงนะวะ
แพงขนาดเห็ด
โลถุงหนึ่งสองแสนแปดอันนะ
สอง สองแสนแปด
สองแสนหรือว่าแสนแปดก็มีแสนห้าก็มีแต่ว่าแล้วแต่
มันน้อยดิ
แม่น
ขนาดสองแสนแปดยังได้ซ้ำนี่บ่
สองแสนแปดบ่นี่
อ่า
คือสมัยว่าแสนแปด
แม่นใช่บ่
อ๋อกว่าแสนแปด
บ่จะว่าแม่นใช่
จะฉุ่มไหมเนาะ
อืม
มันกินเองบ่
หนึ่งสอง
ตำหมกเทียมใส่แล้วเอาเข่าใส่เถอะ
อืม
กลับมาเต็มเมื่อแก่หม้อ
จะดำๆหน่อยนะคะ น้ำมันมันกระเด็น
อะไรกินก่อน นี่เอาแม่ก็เป็นแม่ดิบไปดิ
เอาว่าอยู่ในตู้ตะกี้นึกว่าเราเอาออกมาพี่นะ เอาออกมาแน่ที่ต้มไว้
ต้มไว้เนาะ
ปอกมาไม่สดแต่ว่า เราหกหกเชื่อ ต้มไว้แบบอื่นแกงกิน มีเห็ดกินอยู่เพื่อนสบายเฟิร์นที่เต้าทำไม เขาแรงอะไรของเนี่ย แกงเห็ดฮะ เห็ดละโงก สมผักติ้ว น้ำมันมันแล้วก่อน แข็งเลยได้ ไปแกงห่อนึงพอดี สุกแล้วบ่ เห็ดผสมผสาน ชิมรสชาติก่อน โอเค แซ่บแล้วจ้า ไปตู้สบายล่างแล้วป่ะนี่ เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ดละโงก ไม้ปี แพงแพง ใบแมงลัก ก็ใบผักอีตูนั่นเอง ใส่ลงไปเลย อืม น่ากินบ่พ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดผึ่งเห็ดปวกมีหมดเลยอยู่ในผสมผสานกันไป มามามากินกันเด้อปลาลุง บัดสุโขสุคนเลย บวบวบวบ แล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงเห็ด
แล้วเธอห้องอีหยัง
ห้องซื่อๆนี่แหละฉันข้างหน่อไม้ไว้ฉันยันลืม
มันก็มอนกัดตี้
นอนเหรอ มอนเหรอ
ผ่อนผ่อนลง
ผ่อนเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้อะไรเอามาอุ่นเหรอใส่ถ้วยเล็กๆกันถ้าจะอุ่นอ่ะ
ใจจะขังไว้
โอ้เธอกับบ้าอันนึงแกงไว้อันนึงแกงเฮ็ด
เอาเป็นยัง
กิน กินไปจะเป็นงูเหลือมบ่ นั่นนั่นโอ้ยดูเพื่อนฉันเทใส่ข่างมันมันว่ะ อุ้ยตายแล้วป่าลง
เอาไว้เจียมแมงดาด้วย
ไหนเจียวแมงดาเธอ
ใกล้กะปินะ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ใกล้กะปิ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 
เอ้ยไม่รู้กะปิ อืม
เอาสิติดกับสลายแล้วนะ
แกงหวายอร่อยนะจ๊ะเอาบ่วงมาแน่
เอาอะไรบ้างบวง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงหน่อไม้ โอ้โหว่าไม่ตู้เรานั่น
ตู้ตู้มาเนาะ
อันนี้แกงเห็ดเอาไว้ประตูไม่ตู้ เอาเอาปิดอีก เอา ปิดอีก
หมดลง
อุ่นอะไรอ่ะ
ปลากางเกงใน
ปลาเก่งไหม ปลาสลิปปลาสลิปปลาจอย
ขอสุด
ไปไป
เราจะมาขอเพื่อนไปแจ็คดิ
ไปจะไปขอ
ไม่ได้อยากไปไหนหรอก
โต๊ะเราจะเย็นได้ยังไงคะเนาะ
แล้วแต่จะกินไหนก็ได้
เอาไปประตู
นั่งกินก็ได้
เอ๊ะ
เธอขอบคุณด้วยก็ได้ขอบคุณด้วย
อุ้ยทำไมใส่เสื้อ อุ้ย
อืมอืมได้เดี๋ยว
บายดีก่อน
มาดิป้าลูกนะลูกอ้าวเต้ตีแม่ลูก
โอ้ย ป้าไปกินป้า
นั่น ยินใช่
กินนอกพู
อืม มานั่งอยู่เย็นๆที่
เนาะข่อยก็อยากนั่งอยู่นี่แหล้วแต่เพิ่นว่าชวนกินอยู่พุ่น
ไปออกนอกไป ออกนอกแล้วแม่อ้วนไป
ได้เลย
ถือลูกไปถือไปออกมานอกไป
เพื่อนไม่อ้วนปะ
ไปลูกไป อาบน้ำเรียบร้อยบ่มื้อนี้ไปเอายังนี่
ทำไร
เออไปเอาน้ำจิ้มก็เพิ่นละ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้เฮากะ สิได้ไปกินข้าวกันแล้วเนาะ เฮ็ดแล้วก็กินกินแล้วก็เมื่อ บ่ได้ยากบ่ได้ซ่า
เกือบข่อยขี้ไหลก็มีคนหมักดื้อเลยนะ
อืมข่อยมาให้กันดีแล้ว
อยู่ในครัวพุ่นติ
อืม
โอ้ยอย่าเฮ็ดถอยป้าเจ็บเดียวดิกะ
ดึงรถ
แม่
ดึงรถ
ครับ
เอา ไป เซ็กซี่แท้เฮ้ยชุดนะ
บอกมาบ่ได้มา ยังบ่ได้มากินข้าว
เงินหวานมา
มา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 
แล้วดิแล้วดิมันกระดูดแล้ว
มาสิปะ
กินข้าวกินศอกนะจ๊ะ มีผักนึ่ง
เห็นว่าเขากับปลาเลยพิง เฮ้ย
อันนี้ยอดบวบ
เห็นว่าเขา
น่ะน้ำ
หนึ่ง
กับปลา
โป้น่ะน้ำโป้น่ะ
ค่ะ
ห้องไอ้บิวกินข้าวเลยลูก
แกงเห็ด แกงเห็ดนึ่งเห็ด
ไปหาอยู่ในตู้นะอยู่ในตู้ลูก
มีแต่แนวเห็ด
เคเค
อืมเสียเงิน ไปไปเทิงละ
ไปพุ่ม
ไปหาของดีก่อนเหรอวะ
อืม
เขาบอกว่าหามาเพื่อไอ้เด้อวะ
อืมไปหาดิ
เอาแบบไปกินข้าว
เอา
เอาแบบว่ากินข้าวพี่แต่ใกล้ตายแล้วเหรอ
โอ้ แบบบ่กินข้าวก็มีแต่นอนป่วยแล้วเจ้า
นอนป่วยก็ไม่ควรใช่เลย
อ่ะแล้วว่าตู้เย็นนะ
อืม มีแต่นอนป่วยแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้ประตูอ่ะอู้ไม้หลายแค่นี้เปิดไฟสี่อันน้ำจิ้มเต็มถ้วย
บ่กินข้าว ทอดไหมดิ
อีด่าคำแพงเลย
ทอดไหมบ่
อีด่าคำแพงจะอาประตูดุจะโกออกมาไป
ทอดไหมบ่ลูกบ่
อืมไปมากินเด้อ
อืม
น้ำแพง
เราค่อยนะ
โอ้
สบายดีปะลูกเนี่ยลูก
เทินไฟสี่อันน้อยๆ
โอ้หนู
สบายดีแล้วเนาะลูกสบายดีแล้วบ่ไม่อ้วนก็ลืมเพื่อน เอ้าแม่ใบสิตกงอนเจ้า
มึงเด้อไปเอานะ
อันนี้
กินกินข้าวยัง
นี่
อ่า
เก่งเฮ็ดกินอะไรอยู่คุณนั่งเพิ่มลูกคุณนั่งเพิ่ม
กินได้บ่
ไผพิงนะ
ไอบิวได้กินได้บ่ลูก
อืม
อืมมึงเด้อแมงชิวเนาะ
โอ้มีแต่คนเก่งอ่ะนี่
มาลูกขอเราไปอวดป่น
ป้อนไฟ
โอ้น่าทาน
ป้อนอีเถาเลยเนาะเข่าแข็งฮะเลย
หาแกงน้ำไม่ยังกินได้ ฮะ
เข่าแข็งฮะ
แต่สาวไปอุ่นด้วยเดี๋ยวเราจะเอาเอาข้าวมาให้อุ่น
โอ้ย
กินดูลูก
โอ้ย
เออไม่เผ็ดว่ะ บอกไทยอีกเอาว่าตอนเผ็ดลูก
สาวน้อย ป้อนใช่ป่ะเอาแน่น้อยๆนั่น
อยากกินข้าว
มันจะกินข้าวเหรอ
อืมอยากกินข้าวคนแบบว่า
เอาว่าตอนเผ็ดเสียบได้เผ็ดนี่นะ เอาว่าลูก
เฮ็ดชะโงกดิ
อืม
เฮ็ดชะโงก
เอาว่าลูกหย่ำงูหย่ำก็ร่อนก็ร่อนได้นี่
โอ้ยมันห่อนแน่เป่าเนี่ย เออ นั่นมันคาย
น้ำหมูน้ำสบายค่ะ
มันคายออกมาแล้ว เอาน้ำเจ้าน้ำเจ้าเอา
ขอบคุณนะ
น้ำน้ำน้องพิงนะ
โอ้ยจะเป็นถามคักถามแน่เนาะ
ปลาเพลงอะไรอันเจนี่ ช่วยเพลง
นี่เลยลูก
จักอยู่ ไปโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยขอตัวกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ชะท่องคือเก่าเด้อเนาะ
หย่ำลูกข้าวกุลุกุลุเดิน
ห่อนนะสบาย
ไปแล้วสบายดีและ
เป่าแล้ว
เดี๋ยวน้ำเย็นก็ยังเห็ดหมูเลย
สวัสดีวัชโคทุกคนโดย
สบายดีสบายดีปะลูกนะ
สบายดีเด็ก
สบายดีลูกสบายดีปะลูก
อ่าน้องเจนนี่ให้สบายปะลูก
ๆโอ้คนไหนเก่งวะคนไหนสบายดีก่อนวะเอ้ายมหัวเอื้อยแล้วเนาะ โอ้ยไปแล้วเนาะ บายบายเจน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบาย
ยโอ้ย
แม่เงินนุ่งช่วยให้ละ